สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้องบรรยากาศยามแลงครับเอาเขียวๆทั้งหลังคนละหม่องครับพี่น้องมื้อนี้เอา
คนละเจ
แม่นคนละแจเอาบรรยากาศมาฝากพี่ต่อน้องนะครับมีน้ำ น้ำเต็มเขียดจะหน้าห้องเขียดห้องเขียดจะหน้าห้องครับยามมื้อแลงบรรยากาศ แดดลมลมตกซ้ำว่าเนาะกินไปพุ่นละจนมืด <laughs> มา ตำหมึกสายครับพี่น้องมื้อนี้เอาแบบกรุบๆเลย หมึกสายมาเด้อพี่น้องเด้อ หมึกสายน้ำย่อย <laughs> หมึกสายน้ำย่อยมา
สดน้ำ
สดน้ำแซ่บๆน้ำบ่าวท้าวครับผักก็คือเก่าครับพี่น้องผักกรอบ ผักนี่จากต้นใหม่ๆน้ำยังย่อยติ่งๆอยู่นี่กับผักกาดเนี่ยบักทั่วบักแตงสาวสีกับผักกาดขาว มาบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง จวดๆน้ำบ่าวท้าว หลังจาก กินนั่น โอ้หลายอย่างเด้ ลงทะเลนี่มาพี่น้องมาหนวดกรุบๆเลยเลยนี่ มา
แต่ลงทะเลแล้วก็ลง ลงเลย <laughs>
อืม อืม กรุบ อืม เครื่องบดทำงานอะไรได้พี่น้องมาเนี่ย <laughs> เจ็บอยู่ได้เจ็บอันเจ็บแขวอัน มองบ่าวท้าวยำเอียงเนาะมื้อนั้น
ใช้มือเอาเนาะ
แม่น ยำเอียงเนาะมื้อนั้นกระดูกไก่ว่ะ อืม สดก่อน อืม คำหน่อยก็บ่ไปรับไปนอนเนาะ ฝูงบินต่ำก็ได้
ทำโอ ทำโอ
เฮ็ดงานโอบ่ อยู่กับบรรยากาศจังซี่ล่ะพี่น้อง ฟังเสียงกบเสียงเขียดฮ้อง หน้านี่คือ หม่องนี่คืออัน หน้าเจ้าของนะครับพี่น้องกูเทือนไปถ่ายอัน หน้าหน้าพ่อหน้าพ่อกับหน้าหน้าเจ้าของครับหม่องหม่องอัน ที่ไปถ่ายกับน้องสาวกับหน้าพ่อเฒ่าแต่นี่คือหน้า หน้าเจ้าของอีหลี <laughs> อืม กรอบสะท้านแขวอีหลี
อืม
เอาแบบจวดๆเบิ่ง
อืม
เอาแบบจวดๆยั่นๆเบิ่ง
<laughs> จักสิจวดแนวใดเนาะ <laughs>
อืม อืม
หยัง
แบบจวด
อิหยังแบบจวด
โอ้
สดบ่
น้ำตาแตกน้ำตาแตกเฮ้อเฮ้อมาแล้วมาแล้ว ยังมีอยู่
อืม หัวใหญ่
อืม กูบ่กินเจ้า งมกรอบอีหลีพี่น้อง
กินอยู่ข้อยกินหัวน้อย
อืม
หนวดใหญ่หลายมันเครื่องบดข้อยมัน ทำงานหนัก
อืม เสียงรถหยังคือส่งหนัก
ลงไผ
อืม อืม มาละอยู่สวนก็เครือเหี่ยวเบิดแล้วพี่น้อง
<laughs> ตาย
อืม
ถาเครือใหม่
มันเป็นหยังคือยุบอันนี้
คล้ายๆมันมันถูกน้ำฝนถูกอัน
บ่บ่ ถึงฝนก็แห้ง
มันแบบ
แห้งสิงาม
คล้ายๆกับว่ามันมันเบิดอายุมันแล้วเนาะ
แม่นบ่ ยุบเบิดเลยเหี่ยว
อือถามแม่ค้าในตลาดเพิ่นก็ว่ามันยุบว่าซั้น
บ่
อือ
มันแม่นแม่เฒ่าไปลักตัดเครือบ่จัก
ก็บาปเลาเนาะ
อืมเสียงดังดีแท้ อืมบืนบืนเลย
รถบืนโนนบ่
อืม รถบืน เนาะหนวดงามๆพี่น้องเอ้ย หน้าข่อยดำบ่ หึ เออ เออ <laughs> ถามสาวสีว่าหน้าดำบ่อื้อ
อือ ข้อยตั๋วบ่เป็นเดะ
มันซ่อนพี่น้องเอ้ยพูดน่ะครับบ่
บ่
ป่วนอ้าปากดู <laughs> ใครอยู่มื้อนี้บ่มีเสียงอันเพิ่นอันเต้นแอโรบิกบ่พี่น้องแล้วก็ตึกตักตึกตักมา
สาวหาหนวดน้อย
อืมคือกินหนวด
เครื่องบดข้อยมัน มันขนาดน้อย ขนาดเล็ก
อืมรุ่นน้อย
มันน้อย มันขนาด เอส เอ็ม อี นะ <chuckles>
โอ้คือใหญ่เหรอตัวนี้
อืม หนวดใหญ่ใหญ่จับไปให้เจ้า
เบิ่งครับ บ่าวบ่ตัดเลยใส่เบิดเลยพี่น้อง
อืม
โอ้ยเอากรุบๆเลยพี่น้องอืมกินผักกับน้ำจิ้มก็แซ่บ
อืม เจ้าอยากกินติปลาหมึก
อืมอืมกินดอก
มันผักกับน้ำจิ้มก็แซ่บว่าซั้น
อืมอืมผักกาดนี่โอ้ยยอดมันเอาตัวผักกาดนี่ก็แซ่บอยู่
กะจ้อน
ผักกาดจ้อน
อืม ผัดกะจ้อน
กะจ้อนผักกาดกะจ้อนมาอืมเบิ่งยุบตัวมันคัก
อือ
สาวสีว่ากินว่ามันควายว่าซั่นนะ
บ่ได้ว่า
<laughs> ลาวไทยลาวไทย อืม อืม ยุบเอาก่อน บ่มันยุบไหมครับยุบเอาเครื่องมัน อืม ตัวนี้มีแต่ดอกเลย
ดอก
อืม
มัน
ดอกแล้ว อืม เม็ดบักพริก <laughs>
อือ ไม้งัดซุงเอามาให้ตั่ว
เม็ดบัก บ่เสียงอิหยังล่ะ
แล้วลูกชายเฮ็ดหยัง
ลูกชายเฮ็ดหยังอื้อเอาเอาหนวดหน่อยเจ้า
อือ
โอ้ เจ้าของเฮ็ดเองเด้พี่น้อง <laughs> ได้ยินบ่
หือ
ได้ยินบ่
ข้อยคาหยำอยู่
เสียงสดไหม เราก็บ่กินผัก
หือ
เราก็บ่กินผัก
เอ้าข้อยกินหยังซั้น <laughs>
ผักแตง เอาบักแตงไปล่ะ
หมดแล้ว
แนวมักเด้พี่น้องบักแตง คือกินแก้มบักแตง มันว่ามันแซ่บแต่บ่าวท้าวนี่ บ่ปานใด
ก็แนวเจ้าบ่มักเนาะ
อืมสู้มะระบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวทำตอนตีตะปงบ่
อือ ให้เจ้าโลด
<laughs> นี่ว่าตีตะปงกินเด้อพี่น้อง
เจ้ากินโลด
หึ
ให้เจ้ากินโลด
อืม อืมบ่ยอมแม่
อืม
อ่า เครื่องยังก่อนเจ้าเพชรบ่นี่
เจ้าบ่เผ็ดบ่ บ่เผ็ดอะ
อืม อ่ะรู้ถอยไปครับ
ฮะ
รู้ถอยไปครับ
เอ้า ก็ยังว่าให้เจ้ากินอยู่
อืม คือดีครับ อืม อืมชัวยัง
แต่กี้ข้อยกินแบบ กินตำนี่ข้อยต้อง
หืม
พักไปซะก่อน หลังจากกินนี่ก็คือพักไปซะก่อนจักครึ่งชั่วโมงจั่งกินน้ำ
มา
ซุมื้อนี้บ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง
ไม่ยัง
หือ มันแอ้น
อ๋อแซ่บ
กินแล้วก็ต้องรองลงเลย มันเป็นนำอายุหลายบ่ มันกลืนบ่อันนี้
หืม
กินน้ำรองลง
สิบห้าปีเนาะ
อ้าวมันบ่
ตะกี้ก็สิบสองปี
สิบห้าปีมันก็บ่คือสิบสี่ปีนี่แหละ
อืม ลืมแล้วก็เท่าหน้าเท่าหลัง
หลงมาแล้วเฒ่าหน้าเฒ่าหลัง
อืม เอาบ่
บ่แม่นลืมแล้ว
ลืม
หลง
ลืมแล้ว
หลงมาแล้วเฒ่าหน้าเฒ่าหลัง เพิ่นเว้ากลับกันหั้นนะ เฒ่ามาแล้วหลงหน้าหลงหลัง หลงมาแล้วเฒ่าหน้าเฒ่าหลัง
โอ้
เจ้าอย่าหูผาเดะ เจ้าบอกว่าเจ้าบ่เผ็ด
อืม
ข้อยลืมซองเจ้า
อยู่ เช้าสีสิจอบเบิ่ง
บ่เผ็ดเพิ่นว่า บักพริกหวาน สงสัยยั่ว ยั่วสาวศรีไปบวชบ่จักเนาะ บ่ ยั่วข้อยไปบวชบ่ บักพริกหวาน
อืม น้ำจิ้มมันกินกับผักก็แซ่บ น้ำจิ้มครับว่า
น้ำจิ้มมัน
น้ำตำน้ำตำอืม
เอาอีกบ่ผักกาดขาว
บ่ว่า อืม แซ่บครับพี่น้อง พุ่นน่ะ อืม ตำได้อีกเทื่อหนึ่งกวดไม่พี่น้องเบิ่ง
ตำแต่ละเทื่อพริกเบิดเป็นสวน
อืม <coughs> พริกเบิดเป็นสวน
เอ้ายุง
อืม
ยุงก็มาบัดนี้
หืม
ยุง
อืมก็บ่กัดข่อย ค่ำแล้วพี่น้อง
เจ้าบ่อาบน้ำเว้ย
ค่ำขาวค่ำเข้า บ้านบ่าวท้าวจักเป็นหยังพี่น้องแต่ว่าค่ำมาแล้วมืดโลด ตะเว็นขึ้นก็คือแจ้งครับ <laughs> เป็นคือกันบ่พี่น้อง คือสิคือกันอยู่เนาะ <laughs> เอาเอาทิชชู่มาแหน่ โอ้ว่าบ่เผ็ด <laughs> ว่าบ่เผ็ดเผ็ดอยู่ตัวพี่น้องจนพี่ซบแดงไปลอยจักหน่อยเอา เรียบร้อยครับกับ ลงทะเลครับมื้อนี้ตำหมึกตำหนวดหมึกสายนะครับมันสิกรุบๆนะครับซ้ำนี่พอดีแต่ว่าพอดีบ่ ยำกึบกึบกึบแซ่บๆแข่งกับเสียงเขียดจะหน้าฮ้องพี่น้อง เสียงเขียดจะหน้าก็แอ๊ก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 อยู่ <laughs> มีน้ำหลายที่ละพี่น้องฝนตกเอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวมื้อนี้พามาเบิ่ง บรรยากาศ ข้าวเขียวนะครับข้าวหน้าหว่านนะครับคนละมุมกับทุกๆมื้อที่บ่าวท้าวถ่ายนะครับให้เห็นหลายๆมุมครับพี่น้องเนาะฝากพี่ต่อน้องยามค่ำยามแลงนะครับมื้อนี้
หม้องหม้องทางหลังข้อยนี่เขียวเขียวนี่หม้องไอ้ใกล้ใกล้รากไม้นี่ก็เป็น
อ่า
อั่น
บักแตงเครือบักแตง
เครือหมากแตง หมากแตงไทยนะคะ <chuckles>
บ่ แม่นแตงไทยบ้านบ่าวท้าวเอิ้นว่าไอ้
หมากแตงจริง
แตงจริงแตงจริงแตงลายที่เฮาไปเฮ็ดของหวานน่ะพี่น้องพอเฒ่ามาปลูกไว้ บ่าวท้าวท่ากินอย่างเดียว <laughs> เอาเว้านัวหัวม่วนกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวคลิปนี้นะครับกินตำหมึกสายหนวดหมึกสายกรุบๆแซ่บๆบรรยากาศยามมื้อแลงฟังเสียงเขียดจะหน้าฮ้องค่ะแซ่บๆคือเก่าฝากพี่ต่อน้องนำคือเก่านะครับมักอะไรถือใจก็แชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ